เครื่องครบ
เครื่องครบๆครับ
เครื่องในไม่กินบอกเขา
ใช่ฮะแล้วนี่หมูสับหมูสับอืมอื
ไม่ต้องบอกเรานะ อื
ม
ม
อืมนี่ฮะ หมูสับมันเน้นๆแบบนี้เลยดูดิ อือหือลุยครับ โอ้โห
นัวนะ
หมูสับนี่มันนัวจริงๆอะนัวสุดๆอือหือลุยครับ
อืม เราก็จะมีน้ำซุปให้ต่างหากนะคะถ้วยเล็ก
โอ้โห
หอมเป็น ทีเด็ดของที่นี่นะ เป็นไงไม่รสชาติความตำลึงไหม
บ้าไปแล้ว ไส้มันอร่อยมากมันหอมมากเลย อือหือ
ชิ้นใหญ่ๆจานนี้เท่าไหร่สี่สิบห้าบาท
สี่ห้า เฮ้ยว่าดีลงตัวมากๆถ้ามาเครื่องแบบนี้นี่ไม่งกเลยแบบใช่เลยอ่ะสุดเลยอันนี้ดูความฉ่ำลุยครับ
อืม เลิศเลิศกรอบ
วันนี้อยู่ตรงแถวประชาชื่นนะฮะกับร้านนี้มานาก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรตำลึงนะฮะเป็นต้มยำด้วยอ่า นี่ที่เด็ดเขาคือใช้ใบตำลึงนะครับซึ่งหากินได้ยากมากในปัจจุบันนี้นี่ครับหมูสับครับทีเด็ดน่ากินมากๆเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดได้เลย อืม
ๆเสร็จเลยครับ
เผ็ดๆเลยครับพี่ครอบเผ็ดๆเลย
ได้เลย
นี่นี่สั่งเขาว่าโคตรเผ็ดนะฮะสองช้อนไปแบบนี้ ร้านนี้พริกไม่ใช่ปัญหาคือหมูสับอย่างนี้ โอ้โห
ครับ
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
โอ้โห
คาดว่า
ชามใหญ่โต
ไม่ต้องปรุงแล้วนะฮะเพราะพริกเขาใส่มาให้สองช้อนใหญ่ๆเลยนี่ร้านนี้โอ้โห
เครื่องครบ
เครื่องครบๆครับ
เครื่องในไม่กินบอกเขา
ใช่ฮะแล้วนี่หมูสับหมูสับอืมอื
ไม่ต้องบอกเรานะ อื
ม
ม
อืมนี่ฮะ หมูสับมันเน้นๆแบบนี้เลยดูดิ อือหือลุยครับ โอ้โห
เผ็ดยัง
อร่อยมากเผ็ดแล้ว ถือว่าดีรสชาติของตำลึงไม่ได้กินนานมากแล้ว
เออจริงวันนี้ที่มากินร้านนี้เพราะว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวตำลึง
อือหือ ใช่ครับ
เด็กๆกินบ่อยมากเลยอ่ะพอโตมาไม่ได้กินแล้วอ่ะ
ลุยฮะ หืม เส้นดีมาก
เริ่มดื่มมา
โอ้โหดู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  มีความตำลึงแทรกมาด้วยเห็นไหมอือหือ ลุยครับ
หากินยากเหมือนกันเนอะก๋วยเตี๋ยวตำลึง
อืม
หรือเราไม่เจอเองก็ไม่รู้
ตำลึงตำลึงมา ลุยครับ
เครื่องในใดๆเขาก็จะมีพวกแบบว่าตับหมูมีไส้มีกระเพาะไม่กินอะไรก็บอกเขามีหมูชิ้นหมูสับนะจ๊ะ
อืม อืม กระเพาะไส้ครับ
อืมดูดีนะ
อืม ดูดีเลยอร่อยด้วยจริงๆลุยครับ
จะดูสีน้ำอันนี้คืออปป้าไม่ได้เติมพริกเลยนะคะ
อืม ใช่ดีกระเพาะเด่นมาก
ขอเป็นต้มยำ
นี่ฮะ
อืม
หมูชิ้นมา ลุยครับ โอ้ อร่อยได้
ไหนคุณได้ชิมเขาบอกเป็นของเด็ดของร้านเขา
เกี๊ยวทอดสูตรพิเศษของของร้านครับ
ได้
นี่ไส้ข้างใน
อ๋อมีตำลึงให้ด้วยเหรอ
ถูก
หรือยังไง
มีตำลึงอยู่ข้างในด้วยอันนี้ทีเด็ด
อ่ะลองสิ
โอ้โหน่าน่ารักมากมีมะนาวมาให้ด้วยเผื่อเราไม่สะใจ นี่ฮะ
อืม
ดูความเยิ้มดูความหยดติ๋ง มาลุยครับ อร่อยมาก
เป็นไงอร่อยป่ะ อันนี้เป็นแห้งต้มยำ
เส้นเล็กรสชาติต้มยำ
อ๋อเปลี่ยนเส้นเหรอ
อืม
แห้งต้มโอ้โห ดูพริก
อืม
นี่เขาใส่มาให้เองเลยเนี่ย
ใช่พอเห็นหน้าเราน้องบอกว่าเอาเผ็ดเผ็ดประมาณไหนดีครับคุณพี่อย่างเงี้ยอืม เนี่ย
บีบมะนาวเพิ่มได้
ก็กลัวไม่สะใจใส่มะนาวเพิ่มไป
ใช้มะนาวแท้อย่างนี้คือเลิศ
เลิศมะนาวแท้ตำลึงก็แท้แท้ อือหือ
นี่ก็ชายแท้
ใช่แท้
แท้ไหม
แท้
แท้นะแท้นะ
จะลองมาแล้วแท้ปะล่ะ
อันนะเซนเซอร์ตืดตืด
นั่นเนี่ย เอออีกสักทีสักที นี่หมูชิ้นนะกับหมูสับ ลุยครับ อืม อร่อยอืม ลุยครับ อืมหนึบหนับ ส่วนนี้นะฮะ double เขียวเข้าไปอีกทั้งเซี่ยงไฮ้แล้วก็ตำลึงกันนะครับของคุณวด
เส้นเซี่ยงไฮ้แล้วก็สั่งเป็นหมูล้วนคือหมูสับกับหมูชิ้นไม่เอาเครื่องใน
ี อ่ามาครับเอาเป่าก่อนแล้วกินดู
อืม
อร่อยเนาะน้ำอ่ะพอมาโดนใบตำลึงมันจะมีความหอมกลิ่นตำลึงอยู่จริงเนาะ
อร่อยเชียว
อืม มานาก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงนะครับสุดยอดมากๆรับรองว่าเด็ดดีจริงๆสุดยอดครับอืมข้าวเกรียบ
ชามใหญ่